สวัสดีพี่น้องพบพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้สิลุกนึ่งข้าวเนาะ ขึ้นบ้านใหม่มาอยู่เฮือนใหม่พี่น้องมื้อนี้ นึ่งข้าวแต่ดึกแต่เช้า เฮือนก็ยังบ่ได้เมียนเลย เมื่อย นางไพ่นึ่งข้าวจะคือบ่ดังเตานั่นเถอะ ดำปื้อๆพอแล้วถ้ามันเขี่ยได้ได้ชิคติด มันลุกอยู่บ่ไพ่นะ ไม่เชื่อ ติดอยู่แล้ว เดี๋ยวพลอยมาปัดมาเมียนนี่บ่ดีอันนี้ เห็ด ซื้อเล็กมาออกเห็ดมองไว้ถ้วยนะน้อย
ตีเป็นมันไว้ตู้
โอ้ย เดี๋ยวหนึ่งเข่าก่อน หนึ่งเข่าเข่ากับขึ้นอายแล้วเนาะพี่น้องใกล้สิสุกแล้วแหละ ใกล้สิสุกแล้วนุ่มละก็ช่วยเข่ากันพี่น้อง พออาเจมก็ออกมาปล่อยงัวแล้วเนาะ มานอนเฮือนใหม่กับพันดีอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วยเข่ากันเด้อจ้าเดี๋ยวสิ อุ่นแนวกินเนาะ ช่วยเข่าแล้วจ้าหนึ่งข้าวสุกแล้วเนาะช่วยเข่าแล้วก็อุ่นแนวกินเนาะ ปิ้งปลากระดำไปจะแซ่บพี่น้อง <laughs> เอ๊ปิ้งปลาลาดอันนี้อันอุ่นต้มไก่เนาะเฮากินเมื่อคืนนี้
<laughs> ปิ้งปลาร้า
ตอนไก่น่ะกินเบิดแล้วพี่น้องแล้วแต่น้ำมัน
เปิดใบแห่งควันมันออกแล้วนะ จังเห็นอยู่ว่าตอนไกล
บ่เห็นดอกเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินเด้อพี่น้อง แม่ไทเกอร์ปากปลาแดกเพิ่น
มาเล่นน้ำ
เออมาเล่นมาขึ้นบ้านใหม่น้ำเพิ่นนอนน้ำสองคืนแล้วเด้อจ้า
มาขึ้นมา มื้อนี้ก็สิกลับแล
มื้อนี้สิกลับตอนสายไปแล้ว
้ว กลับตอนสายสิกลับตอนสายสบายดีเด้อ
นี่คืองามแต่ว่า <laughs>
หน้าบ่สวยงามบ่
งามเสยได้นะ
<laughs> หน้าบ่สวยเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ย่องจังซี่ก็ใครอยู่ดอก
เอาก็งามอลิได้เมื่อวานที่เอื้อยอันมัดผม
อืม อืม
มาแล้วมันออกมาในนี้โอ้คืองามแต่ว่าแนมไป
เนี่ย <laughs>
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้ออุ่นแล้วนี่ก็สิกินแล้วกินแตะเด็ก
อืม
กินแตะเด็กแตะเช้าเดี๋ยวสิจอยเดี๋ยวสิบอกงามคือแม่ไทเกอ
อืมโห
ร์
อยากจะเจอความบางงาม
<laughs> แม่ไทเกอร์ปากปลาแดกกำลังปิ้งข้าวจี่เนาะว่าอยากได้ไข่อะบ่มีโหลดไปเนาะใส่ไข่ก็แซ่บเด้อ
แซ่บมันแล้วเหลืออมเติม
อืม
จีขอจีมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ จีข้าวจี จีข้าวจี แซ่บ
ถ้าพอไอ้เจมไปซื้อไข่มาทา
ๆบ่มาจากเทื่อ
<laughs> โทรหาพวกอยู่เฮือนได้ก็บ่ได้
<laughs> บ่หาบจักคน
เออ
ใส่เกลือเอานี่ล่ะ
ได้เงินไปแหว่งๆแล้ว
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวจีน้ำกันเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮากินข้าวจี
อืมข้าวจี จีค่ะ
กินจี้ข้าว
จีข้าวข้าวจีปลา สเต็กสเต็กเมืองลาว
เออ
แฮมเบอร์เกอร์เออบ่แม่นสเต็กว่าผิดแฮมเบอร์เกอร์เมืองลาว แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
โอ้ไปสไลด์ยินนางลงอีกก่อน
นั่งแล้วล่ะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์นั่งก็ นั่งเต็มเต็มนั่งก็ ไปได้ไปยั่วมาหุงฮะเออ พอกฮะ
เอารถเอ้ยชุกหมากได้กะ
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ให้อยากได้กกในนี่ก็เอารถนี่ มันจังอันนี้ กกในกระขางเฮือนนะก็ได้ต่ำ บิดเอารถ ในสวนน่ะก็มีกกน้อยก็มีเด้
อืม
มีหมาก มันยามแรกนะมันมันอยากเป็นกระจอดขึ้นก็มันเป็นอันนี้เอ้ยเป็นเพี้ยเพี้ยไผ่บ่เพี้ยพี่จัง
อืม
มันสิยอดมันสิน้อยเขาน้อยเขากูดยองเขา
อืม อืม
คึกคืนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศขึ้นเฮือนใหม่
อืม
แล้วสาวเพิ่นยังอยู่นำอยู่นี่
ม่วนหลาย อืม
เพิ่นนอนนำ ลูกหลานก็แตกสวดๆอยู่
อืมฟังเสียง
อาเจมส์สิเสาและบัดนี้บัดชุมเอื้อนละสาวเมื่อนี่
อืม
บ่มีหมู่ <laughs> เพิ่นม่วนเด้เพิ่นได้เล่นนำหมู่
อืม มาทายค่ะ
ปิ้งสุกแล้วพี่น้องเหลืองหอยบ่ได้ทาฮักไข่ ไข่บ่มาเทื่อสั่งแต่ตั้งโดน จะตำมักฮงนะตอนเช้า อันนี้นะผู้สิตำมักฮงให้กินก็ได้
หลานสาว
หลานสาว คนงาม เราดูผมก็ยังบ่ได้หวี <laughs>
อืม ก็ปอก
แม่ไอ้ไทเกอร์สิตำมักฮุงให้กิน ปิ้งข้าวจี้ตำมักหุ่งกินกับปิ้งปลารสปลาหลานอู้ดำๆพี่น้องมาตะเว้ากัน หักช่วงสิแซ่บอยู่ดอกดำก็ได้นะ <laughs> มาเด้อมากินน้ำกันเด้อไปก็ได้
อืม
ต้มไก่น้ำ
อืม
เข็นหรือบ่มันเหลื่อมตาพี่น้อง
เห็นแต่ปิ้งปลา
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมาพี่น้องค่ะกับตั้มหุง
อ่าตำมะฮุงตอนเช้า <laughs> ต้มไก่กินตำมะฮุงไข่ฝรั่งนี่ฝรั่งกินตำมะฮุง
อืมตำหุงฮะ
นั่นเห็ดหยังอันนี้
นี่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 มันฮ้อน
อืมเอาไปพิงไว้
ตำหุงตำผสมอยู่แล้ว
โอ้
นั่น
แซ่บบ่ล่ะ
นะจุ๊บแล้ว นั่งเขาคน จะมีป้าได้ยินแต่เราสอกเลย
ได้ยินอะไรได้
น่ะเอาไว้
ก็จะให้เบื้องเนาะ
อยากกินนม
แม่ป้าก็มากินข้าวนำเนาะ ไปแหละ อันนี้ร้านน้อย ลูกซับปาน
ผ่าไหมนะ
สาวท่าแม่ไทเกอร์ปากปลาแดก
เอาเด้อเอาเด้อ
คนงามคนเก่าแหละ ฝากกดติดตามหาเพื่อนในเด้อพี่น้องเพิ่นก็มีซ่องซ่องเพิ่นชื่อว่าแม่ไทเกอร์ปากปลาแดกเนาะเอ้ย
อืม แม่ไทเกอร์ปากประแดก
หาก็เปิดใหม่ อันนี้ก็เปิดเฮิงเติบไปสองซับเดือนหักบ่ทันดังพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวเช้า ตำมะฮุงแต่เช้าเอ้ยเพิ่นเอามะฮุงมาตำ
ส้มส้มตำหุงก็ได้
ไม่ได้สมนะเลยเขาว่า
มาหาน้องบ่มีแนวให้เอ้ยกินกินตำมะฮุง
บ่ชมบะพอดีแล้วตำบ่ถั่วเลย ถือบอลชมมันก็พร้อม
อืม มาสมเจ้อ
ตำบ่ถั่ว
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดติดตามให้สาวหนิงบ้านนาคนเก่าคน
แกะกินสิ
อ่าแล้วกินแล้วเจ้า
เดิมตาเหลื่อมๆในเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
สิไปเอามาเอง
อิ่มแล้ว